นี่เฟย์รินดูดนมนะครับ นี่ก็จะชูมือด้วย
จะนอนแล้ว
ยังไงล่ะชูมืออัปคัดอัปคัดแหม อัปคัด
เกาหัวเกาหัว
ท่าประจำเนี่ย เมื่อกี้อยู่บ้านคุณย่า
อืม
ย่านี่ไม่ไม่ชูมือเลยนะ
<laughs> กลับบ้านแล้วโดน
นี่เอากลับมาชูมือแล้ว
เกาเหม่งด้วยเกาเหม่ง
อื
เพลินอืมไม่เข้าใจเหมือนกัน
มเปิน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 
ใช่ไหม
อืม ดูดู
<laughs>
มองกล้องด้วย เออชูมือชูมือ
ชูมือให้กล้องหน่อย
อ่ากิมมี่ไฟ แหม
อื ม อืม ชิล ดื่มด่ำค่ะกำลังดื่มด่ำ ดื่มด่ำลูก
อืม บายบายก่อนลูก บายบายชูสองมือชูสองมือ ชูสองมือลูก อืมไปก่อนนะคะเดี๋ยว
เพลินเหม่งอยู่เพลินเหม่งอยู่
ปิดไฟแล้วเดี๋ยวจะหลับแล้ว
จะนอนแล้วค่ะตาปือแล้ว